จิตวิญญาณเป็นรูปขันธ์ในลักษณะนามธรรม เพราะมีสภาพลักษณะคล้ายกับอากาศที่โปร่งแสง ซึ่งไม่อาจจับต้องได้ และตาเนื้อก็มองเห็นได้ยาก เราจะรู้ว่านี่คืออากาศ ต่อเมื่ออากาศเคลื่อนตัวเป็นลมสัมผัสกับกาย แต่จะมองเห็นหรือรู้เรื่องวิญญาณ ก็ต้องอาศัยจากกระแสอำนาจจิตที่บำเพ็ญจนถึงจตุตถฌาน ก็จะสามารถสัมผัสได้รู้เห็นเองเข้าใจถึงสภาวะธรรมชาติของโลก วิญญาณซึ่งเป็นสภาพที่รู้เฉพาะตัว จิตวิญญาณจากโลกวิญญาณที่ต้องมาเกิดนั้น ไม่ว่าจะเป็นพรหมเทพยม หรือผีเปรตอสุรกาย ล้วนมีกรรมวิบากของตนเป็นที่ตั้ง มีกรรมของตนเป็นเผ่าพันธุ์ ปรุงแต่งให้เมื่อเกิดแล้ว มีหน้าตาดีหรือรูปอัปลักษณ์ รุ่งเรืองหรืออับจน จิตวิญญาณโดยทั่วไปเป็นสภาพกายทิพย์ที่สามารถขยายตัวให้ใหญ่หรือหดลงให้เล็กได้ เมื่อมาเกิดนั้นก็จะหดตัวให้เล็ก เข้าปฏิสนธิผสมรวมกับตัวเซลล์ตัวอ่อนในครรภ์มารดา และจะวิวัฒนาการขึ้นเกาะที่ต่อมเมดูลาซึ่งเป็นก้านสมอง มีลักษณะเป็นรูปพีระมิด เป็นที่ตั้งต้นของเส้นประสาทที่แยกจากสมอง ต่อมนี้มีศูนย์ต่างๆตั้งอยู่ ได้แก่ศูนย์ควบคุมการหายใจ การเต้นของหัวใจ การหดขยายของหลอดโลหิต คุมการจาม ไอ อาเจียน การขับน้ำย่อยของระบบย่อยอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อมนี้มีหน้าที่รับความรู้สึก ถ่ายทอดไปยังสมองใหญ่ ต่อมนี้ต้องอยู่เหนือบริเวณท้ายทอย และเป็นส่วนหนึ่งของสมอง ในขณะเดียวกัน ต่อมเมดูลาจะเป็นจุดศูนย์รวมของกายทิพย์ที่จะผสมกับจิตวิญญาณที่หน้าผาก แล้วแยกออกจากกายเนื้อ เมื่อครั้งฝึกการถอดจิต และที่ต่อมนี้เป็นตำแหน่งที่จะเกิดความรู้สึกรับรู้ในเวลาจิตสัมผัสกับเรื่องทิพย์ แล้วส่งไปปรุงแต่ง แปลเป็นความหมายที่สมองใหญ่อีกที กายทิพย์เมื่อมาเกิดแล้วจะถูกวัตถุธาตุซึ่งเป็นปฏิกูลปรุงแต่งให้ยึดติดอยู่กับกายเนื้อ เกิดเป็นสภาพกายทิพย์ที่หยาบ เมื่อฝึกถอดกายทิพย์ออกมาได้แล้ว จะมีสายใยแห่งชีวิตเชื่อมโยงกับกายเนื้อ กายทิพย์เมื่อถอดออกมาใหม่ๆนั้นจะโปร่งแสง ฝึกต่อไปอีก กายทิพย์จึงจะค่อยๆทึบแสง เห็นเหมือนกายเนื้อมากขึ้น เรียกว่ากายหยาบ และเมื่อนำกายหยาบนั้นเข้ามาปรงอสุภะด้วยการถอดจิตครั้งแล้วครั้งเล่า ก็จะละลายกิเลสภายในกายได้ทำให้กายหยาบลอกคราบออกไปเป็นชั้นๆ ละเอียดขึ้นตามลำดับ เมื่อตายลงเมื่อใด กายทิพย์อันละเอียดก็จะแยกออกจากกายเนื้อไปเกิดเป็นเทพ พรหม ซึ่งเป็นรูปแห่งความหมาย สำหรับคนที่ไม่ได้ฝึกถอดจิตละลายกิเลสแล้วกายทิพย์ก็หยาบต้องไปเกิดเป็นเทวดาชั้นต่ำหรือว่าเป็นผีเปรตอสุรกายตามกรรมวิบากของตนที่สร้างมา กายทิพย์ของเทพพรหมหรือผีเปรตอสุรกายเวลาจะปรากฏให้คนเห็นได้ด้วยตาเนื้อนั้นต้องอาศัยการรวบรวมพลังจิตให้ดำรงภาวะจิตขณะนั้นเป็นหนึ่งอย่างแนบแน่นแน่นิ่ง เพิ่มพลังให้กับกายทิพย์จนสามารถเปล่งเป็นภาพที่เห็นได้ด้วยตาเนื้อที่คนทั่วไปที่เห็นแล้วบอกว่าถูกผีหลอก กายทิพย์คนเรานั้นเมื่อตายลงกายทิพย์จะแยกกับร่างออกไปเกิดใช้กรรมตามวาระวิบากกรรมของตนที่สร้างมา ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วไม่มีวันสิ้นสุดหรือหยุด ต่อเมื่อเข้าสู่แดนนิพพานเท่านั้นจึงไม่ต้องมาเกิดอีกความมั่นใจรวมเป็นหนึ่งในเอกะพาท่านรอดจากอันตรายได้ ข้อห้ามในระหว่างการนั่งฝึกถอดจิต จะต้องฝึกในห้องที่ไม่มีใครรบกวนจนกว่าจะถึงเวลาที่จะกำหนดออกจากสมาธิ ถ้ามีความจำเป็นต้องปลุกแล้วห้ามแตะต้องร่างอย่างเด็ดขาดและห้ามตะโกนเรียกเพราะเมื่อแตะต้องร่างและตะโกนเรียกแล้วกายทิพย์จะรีบกระโจนกลับร่างทันทีทำให้ตกใจ หนักๆอาจจะทำให้เสียสติได้เพราะเหตุว่าคนเราถ้ายังไม่ตายกายทิพย์เมื่อฝึกจนสามารถแยกกับกายเนื้อได้จะมีสายใยทิพย์ติดกับกายเนื้อเมื่อเกิดเหตุให้กายเนื้อตกใจกายทิพย์จะรีบกระโจนกลับคืนร่างทันที เพราะคนยังไม่ตายนั้นกายเนื้อเปรียบดังรังที่จะเกาะอาศัยอยู่เพื่อใช้กรรมต่อไปจนกว่าจะสิ้นอายุไข จะต้องสวดมนต์ไหว้พระก่อนฝึกวิชานี้อาราธนาระลึกถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หลวงพ่อโต และเจ้าที่เจ้าทางช่วยคุ้มครองร่างท่านในระหว่างฝึกจิตไม่ให้สิ่งเลวร้ายมารมาผจญแฝงหรือทำลายร่างท่านได้ ถ้าเกิดเหตุอะไรที่ทำให้ตกใจให้รีบระลึกถึงครูบาอาจารย์ท่องธัมมังอรนังหลวงพ่อโตช่วยลูกด้วยและถ้าใช้พลังจิตรักษาโรคก็ให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ทุกครั้ง อย่าริอ่านถอดจิตไปในที่ต่างๆซึ่งท่านไม่ควรไปเช่นนรกโลกหรือที่แปลกถิ่นเพราะท่านอาจจะถูกอำนาจจิตที่แข็งแกร่งกว่ากักคุมไม่ให้คืนร่างได้ถ้าวิญญาณไม่เข้าร่างเกิน7วันท่านจะต้องตายและต้องสั่งญาติไว้ว่า ถ้าพบร่างยังอุ่นอยู่ห้ามโยกย้ายร่างผู้ฝึกถอดจิตเพราะอาจจะเป็นเหตุทำให้กายทิพย์กลับคืนร่างไม่ได้อย่าเพิ่งเก็บศพอย่างเด็ดขาดเพราะยังไม่ตายคนที่พบเห็นช่วยจุดธูปหน้าหิ้งพระเรียกร้องให้ครูบาอาจารย์ของผู้ฝึกช่วยเหลือ วิญญาณก็จะกลับคืนร่างได้ จำไว้ว่าถ้าท่านไม่ทิ้งครูบาอาจารย์หลวงพ่อโตแล้ว ท่านย่อมเมตตาคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา ฝึกถอดกายทิพย์ขณะนอน เรื่องนี้ค่อนข้างไสยศาสตร์นิดหน่อย ไม่เหมาะกับคนกลัวผีด้วย เพราะบรรดาผีๆผู้หวังดีจะมาช่วยดึงก็ได้ เคยได้ยินคนเขาเล่า ถ้าขี้เกียจก็หลับไปเลยก็แล้วกัน การฝึกถอดกายทิพย์ขณะนอน จากอาจารย์กอบเกียรติ กายทิพย์โลกวิญญาณ 1. ให้นอนหลับในท่านอนหงาย ปล่อยตัวตามสบาย ไม่ซ้อนเท้ากัน แล้วกำหนดลมหายใจเข้าและออก ให้รู้สึกลมหายใจเข้าและออกยาว และให้ฝึกรู้ลมหายใจตอนหยุดให้ละเอียด คำว่าละเอียดหมายถึง เบา นุ่ม ไม่กระแทกกระทั้น นำไปกำหนดรู้ในเวลาตื่นอยู่ด้วย ทำให้มากที่สุดเท่าที่นึกได้ 2. ขณะนอน เมื่อหลับตาลง หลังจากกำหนดรู้ลมหายใจระยะหนึ่งแล้ว ให้วาดภาพว่ามีร่างกายเรานอนเหนือขึ้นไปประมาณ2 เมตร ถ้าจะเปรียบเหมือนกายเรานอนบนเตียงชั้นล่าง แต่กายที่วาดขึ้นนอนอยู่บนเตียงชั้นบนเหนือขึ้นไป มีรูปร่างเหมือนกับตัวเรา พยายามใส่รายละเอียดในร่างนั้น วาดรอบร่างนั้น ถ่ายเทความรู้สึกจากร่างที่นอนขึ้นไปร่างบน และถ่ายเทร่างบนลงสู่ร่างที่นอน สลับไปสลับมา ขณะเดียวกันให้ทำความรู้สึกลมหายใจไปด้วย ถ้ากำหนดลมหายใจไม่ชำนาญ อย่าเพิ่งถ่ายความรู้สึกขึ้นลง เพราะอาจทำให้เราไปบีบรัดลมหายใจ ทำให้อึดอัด ควรฝึกลมหายใจจนกายเบาก่อน จึงฝึกถ่ายความรู้สึก 3. เมื่อทำสักระยะแล้ว ให้กำหนดภาพของเราให้เป็นร่างสีขาว นอนหงายสูงขึ้นไป ซ้อนขึ้นไป จนสุดลูกหูลูกตา หมายถึงขณะนอนหลับตาอยู่ และฝึกถ่ายความรู้สึกขึ้นไปสู่กายบนสุดนั้น ให้ทำอยู่อย่างนี้ วันใดที่ใจสงบที่สุด เมื่อนอนทำ วันนั้นจะถอดได้ แต่ก่อนถอดครั้งแรกนั้น เราต้องฝ่าความตาย ต้องคอยถามตัวเราว่า ยินดีจะฝ่าความตาย เหมือนเราขาดใจตายอย่างนั้นแหละ ต้องจำไว้ว่า การถอดกายทิพย์จากการนอนนี้ ต้องอาศัยการฝึกลมหายใจเป็นหลัก เพราะฉะนั้นต้องฝึกลมหายใจทุกอิริยาบถตลอดเวลาที่นึกได้ ผู้มีราตรีเดียวเจริญ พระพุทธองค์มักทรงเรียกบุตรของพระองค์ ผู้กำหนดกรรมฐานแม้ขณะนอนหลับว่า ผู้มีราตรีเดียวเจริญ เพราะว่าเมื่อทำมากๆเข้า กายนี้หลับ แต่บางทีเรารู้สึกเหมือนตื่นอยู่ตลอดเวลา แท้ที่จริงแล้ว กายทิพย์นั้นไม่จำเป็นต้องหลับ ในโลกสวรรค์นั้นไม่มีหลับ เนื่องด้วยไม่ต้องใช้กายที่เปื่อยเน่า เพราะกายนี้ต้องเสื่อมและต้องพักฟื้นทุกวัน ในโลกวิญญาณนั้นบางสถานที่มีแต่ความเพลิดเพลิน ยิ่งอยู่นานยิ่งหนุ่มสาวขึ้น มิได้แก่ลงเหมือนในโลก บางท่านมีแสงสว่างออกจากกายมาก ไปที่ไหนแสงมาก่อน บางทีถ้ามาเยี่ยมเราผู้ปฏิบัติอยู่ ขณะนอนนั้นแม้เราหลับอยู่เหมือนกับสว่างไสวไปหมด กายทิพย์ของผู้ปฏิบัตินั้นส่วนใหญ่จะมีแสงแล้วแต่ภูมิแห่งสมาธิที่ทำมาก่อน